มาไต่จักจั่นแต่ว่าบ่ได้จักจั่นเริ่มไม่เห็นเขียดหน่อยหลายคักพี่น้องอือ
ไปใส่ละไปใส่ละมันตัวใหญ่หลายไปใส่ละ
อืม หลายคักพี่น้อง
เอ้ยมือจ้ะ เดี๋ยวใหญ่หลาย ฮะ เขียดใหญ่หลาย
อืม
เออ
ไม่แต่เขียดหลายคักพี่น้อง อืมตัวหนึ่งเขียด
เดียวน่ะมันละเต้นออกจากอัน
อู้หลายหลายแห้งพี่น้อง อืม มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ สวัสดีครับพอกับบ่าวอำอิสานบ้านโคกน้อย มื้อนี้จะพาไปน้องมาหาไต่แมลง ไต่แมลงนี่ครับไฟไต่แมลง
อ๋อใช่
ไต่แมลงจะมีมาไต่แมงกินนู่นบ่ได้แมงกินนู่นกับแมงเอาจักจั่นพี่น้องไม่ได้จักจั่นก็จะมาไต่เขียดมื้อนี้สิบ่ให้พลาดเลยพี่น้องเอาอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งครับ
ค่อยไฟลง
ไฟแมลง เงี้ยจักจั่นพี่น้องเงี้ยจักจั่น เงี้ยจักจั่น
มันบ่หลาย
บ่หลายตัว ตัวตัวมันอยู่ใส
นี่ไอ้ว่านหมองนี่ก็เปียกแม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่นี่มึงอะ
เออ อืม
แสดงว่ามันอยู่แถวไหน ไม่ฟาวก็บ่ได้เอามาตี
มันไม่ได้อยู่สูงหรอก
เออ เนี่ยแง่มึงที่ว่ามันเหี่ยวมาแต่ไส
กระโดด
มึงเรียปกติตัวเดียว
จักจั่น เอาแสงไฟออก นี่ตัวหนึ่ง
อยู่ไส
เดี๋ยวเขาจะซอยเอา มาต่อยไหมเบียร์
มาสิถ่ายให้จะจะจะไฟโหลด
เออ
ใช่ละ
ว่า
ใช่ละ
นั่นดิ
โอ้โห
เออน้ำใหม่ไปน้ำขึ้นอีกเห็นอยู่บ่น่ะเออ
โอ้ย
โอ้ยเอาไฟลง
เอาไฟลง
นั่นล่ะท่าคีบหลายทีคือกระป๋อมตัวนั้น
มันติดติดว่าถือไป
อืมปิดปิด
อ้วนอ้วนอ้วน
เขียดน้อยครับพี่น้อง มันจะมาไต่จักจั่นครับ บ่ค่อยได้จักจั่นแต่ว่าไม่เห็นเขียดน้อย
ครับพี่น้องมื้อนี้มาไต่จักรจันทร์
มาไต่จักจั่นแต่ว่าบ่ได้จักจั่นเลยไม่เห็นเขียดน้อยหลายครับพี่น้องอือ
ไปใส่ละไปใส่ละ มันตัวใหญ่หลายไปใส่ละ
หลายครับพี่น้อง
เอ้ยตกมืออีกเลย เดี๋ยวใหญ่หลาย ฮะ เขียดใหญ่หลาย เออ
ไม่แต่เขียดหลายครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งเขียด
เดียวนะมันละเต้นออกจากอัน
โอ้หลายหลายแห้งพี่น้อง อืม มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ โอ้หลายหลาย นี่เดี๋ยวมืออื่นจะมาสอนให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง หลายแห้ง อืม โอ้หลายครับพี่น้อง กำลังออกมาก็มีพี่น้อง กำลังออกมาก็มี
เลือดหลายเสียบตัวหนึ่งเข่าสองตัวกระโดดออกเลย
นี่ ตัวหนึ่งโอ้หลายครับพี่น้องเขียด
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใส่ถุงขา อาจารย์ก็สิได้ออกที่เข้าเปิด
ใส่ปากขวดดิเบียร์
มาใส่เหรอ
มองขวดนั่นที่จะบอกมันจะมีขวดให้เสียบให้ใส่นั่น แง่งนั่น
นี่บอก
เออนั่น
เนี่ยแกอาจารย์สิบ่ไตบ่
เอามือไปไปน้ำ
ฮะ เออได้อยู่จ้ะ
เออ
นั่นนั่นนั่นตัวมัน มันหัวจะออก
เขียดร้ายครับพี่น้องอ่ะ
ยัง
นี่
นี่นี่นี่อุ้ย
เอาน้ำเลยตัวหนึ่งนี่
อืมอุ้ยตัวใหญ่แต่
นี่พี่น้องไม่ไต่จักรจันทร์มากพี่น้องนี่ได้จักรจันทร์ นี่จักรจันทร์
อุ้ยอีกนี่โอ้ยมึงเนี่ยตัวบางใหญ่หนึ่งอ่ะโอ้ยไปละ
จักรจันทร์
มึงคุณอีก
ไม่ได้จักรจันทร์พี่น้องเลยไม่ได้มาพ่อเขียดเขียดร้ายครับเลยจับเขียดต่อ
พูดไปเลย นี่เด้เฮ็ดหน้าพะวอแพ้แหวอยู่นะอาม
อืมเก็บเอา
นี่ นี่ อุ้ยตัวใหญ่ละ
หลายคักพี่น้องเขียด
นี่ยังนี่นี่นี่
เดี๋ยวจะไม่ให้คลิปสอนเขียดให้พี่น้องเบิ่งอยู่จักมืออยู่ บางคนก็บ่ฮู้ว่าสอนแบบใดนะครับ เดี๋ยวบ่าวอำจะมาสอนให้พี่น้องเบิ่งนี่ตัวหนึงนี่ตัวใหญ่ๆนี่ ตัวใหญ่ๆ
กระโดดคุกเขียนนี่ก็ออกกำลังกายเลย
ไฟก็สิหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ไฟแบตไฟส่องสว่างจะหมดแล้ว
อ้ำกับพีทนั่งถาจี้
โอ้โหหลายหลายพี่ นี่นี่ตัวนึงเอาแน่นี่ นี่ อือ อือ โอ้ยเขียดข้างเงา
อุ้ยจักรจันทร์ตื่นเขียดบ่นี่
<laughs> ระวังจักรจันทร์กินเขียดเด้อ พี่ นี่ตัวนึงนี่พี่น้อง
มันอยู่ในหูมันเฮ็ดดาบบ่
นี่เอาตัวนี้ที่ก่อนดินี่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 
เอาไปซะละ
นี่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 
อีกตัวนึงอยู่บ่เนี่ย
อืม นี่ตัวนึงนี่ให้ตัวข้างไงนี่
ใส่
นี่ พี่ตัวนึงข้างไงนี่ นี่ เอาเนี่ย นั่น โอ้หลายครับพี่น้อง
อู้เนี่ยตัวนึงน่ะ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 
พี่ พี่ตัวนึงสิ
ตัวหน่อยพอเอาเอาตัวใหญ่
เลือกเอาโลดเลือกเอาเลือกเอาบาดนี่ หลายหลาย
โอ้ยรุดมือ มันปากขวดใหญ่โพด แลนลบออกมา
เฮ้ยชันเอาเบิ่งเบิ่ง โอ้ได้เครื่องขวดน้ำแล้วพี่น้อง มาขึ้นไปทางพี่ เบิ่งเบิ่งน้อง เบิ่งเบียร์พี่น้อง
ได้บ่หลาย
ขอปะ
พออยู่ค่ะได้บ่หลาย มันออกน้ำ
นี่ตัวหนึ่งตัวใหญ่นี่
ไว้อัน
นี่ จักรจันทร์กับห้องพี่น้อง
มันตื่นเขียด เด้นี่อุ้ย ไม่ใช่นะ
ค่อนข้างจะเยอะพี่น้อง อืม ครับผม อืมตัวนึงอืมอืมอืมตัวบักแงเบียร์นี่เบียร์
เออเอา
นี่ นี่ มันได้สองหมกสามหมกแล้วบ่เนี่ย
บ่จัก
โอ้หลายคักหลายแน่
เก็บแถวนี้หม่องเดียวเนาะ
หลาย หลายก็ถูกคลิปได้พี่น้องนี่ตัวนึงนี่ อืม อ่าเห็นบ่นี่
อืมเอาออก
นี่ พี่ คุณฮะเอาเขียดขย่างนี่เอาตัวนี้ก่อนนี่
ไหน
นี่ นั่นน่ะ นั่นแหละ
เล็บมือ
ขี่ขึ้นมาทางพี่ไป หลาย
เออเบิร์นโหลด
พี่เบียร์
จ้ะ
พี่ พี่ใหญ่ๆ
อืม
อืม เขียดหน่อย
เอาละบ่
บ่มาเอาได้นี่ มันแนมกล้องอยู่นี่
อืม
มันจะจะเป็นดาราหน้ากล้องแล้วหรอ
จึ๊บ
เรียบร้อย
โอ้ยเบิร์นขนาด
อ่าโอเคครับพี่น้อง <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับก็ได้พี่น้องเรื่องแบตซิเมิดละ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนจะมาสอนให้พี่น้องเบิ่ง ว่าสอนเขียดคือสอนปลาวะพี่น้อง เดี๋ยวให้สองสาวน่ะมาสอนให้เบิ่งพี่น้อง โอเคครับสวัสดีครับ เจอกันไหมครับคลิปหน้าพี่น้อง